พังงาจัดประกวดสวดมนต์หมู่ทำนองสรพัญญะ ประกวดบรรยายธรรม และการประกวดแสดงความเคารพแบบไทย ระดับภาค คณะสงฆ์ภาค สิบเจ็ด ที่วัดประชุมโยธีพระอารามหลวง อำเภอเมืองพังงา นายประยูร รัตนเสนีผู้ว่าราชการจังหวัดพังงาเป็นประธานเปิดการประกวดสวดมนต์หมู่สรรเสริญพระรัตนตรัยทำนองสรพัญญะ ประกวดบรรยายธรรมระดับภาค และการประกวดการแสดงความเคารพแบบไทย ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด โดยมีคณะครูและนักเรียนจากจังหวัดระนอง ภูเก็ต กระบี่ ตรัง และจังหวัดพังงาเข้าร่วมกว่า สองร้อย คน นางอุทัยพัฒนพิชัยวัฒนธรรมจังหวัดพังงากล่าวว่าสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดพังงาได้รับมอบหมายจากกรมศาสนาและกรมส่งเสริมวัฒนธรรมให้ดำเนินการจัดการประกวดครั้งนี้เพื่อส่งเสริมให้นักเรียนเห็นความสำคัญของการสวดมนต์ไหว้พระอันเป็นการเสริมสร้างให้มีคุณธรรมเป็นการพัฒนาการสวดมนต์ไหว้พระของนักเรียนให้ถูกต้องเป็นพื้นฐานเดียวกันส่งเสริมให้นักเรียนได้เข้าถึงหลักธรรมทางพระพุทธศาสนาและสามารถนำหลักธรรมคำสอนมาพัฒนาคุณภาพชีวิตมาปรับใช้ในชีวิตประจำวันและจะทำให้นักเรียนได้อนุรักษ์มารยาทไทยซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของชาติให้คงอยู่ต่อไปการประกวดครั้งนี้จัดในระดับภาคคณะสงฆ์ภาค สิบเจ็ด เพื่อคัดเลือกตัวแทนเข้าร่วมประกวดในระดับประเทศโดยผู้ชนะระดับประเทศจะได้รับโล่รางวัลพระราชทานสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีในพิธีเปิดงานสัปดาห์ส่งเสริมพระพุทธศาสนาเนื่องในเทศกาลวิสาขบูชาประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด สำหรับผลการประกวดมีดังนี้ สวดมนต์หมู่สรรเสริญพระรัตนตรัยทำนองสรพัญญะชนะเลิศระดับประถมศึกษาโรงเรียนคุระบุรีจังหวัดพังงาระดับมัธยมศึกษาโรงเรียนดีบุกพังงาวิทยายนจังหวัดพังงาประกวดบรรยายธรรมชนะเลิศระดับประถมศึกษาช่วงชั้นที่หนึ่งเด็กหญิงปันธารีบุญสนิทโรงเรียนพุทธมงคลนิมิตรจังหวัดภูเก็ตชนะเลิศช่วงชั้นที่สองเด็กหญิงทักษณาเชื้อนาคาโรงเรียนเทศบาลบ้านบางเหนียวจังหวัดภูเก็ตชนะเลิศช่วงชั้นที่สามเด็กหญิงวาสนาคำข้าวโรงเรียนเทศบาลสองคลองจิลาจังหวัดกระบี่ชนะเลิศช่วงชั้นที่สี่เด็กหญิงวิภาลักษณ์รอดเพชรโรงเรียนปลูกปัญญาจังหวัดภูเก็ตการประกวดการแสดงความเคารพแบบไทยชนะเลิศระดับประถมศึกษาเด็กหญิงสุนิสาแสงสุขเด็กชายกฤตภาสบุญรักษ์โรงเรียนบ้านโคกเจริญจังหวัดพังงาชนะเลิศระดับมัธยมศึกษานางสาวทิพวรรณเพชรเกลี้ยงนายอนุวัฒน์เกลี้ยงเกลาโรงเรียนสตรีพังงา